อยากได้ตัวนี้ อยากได้ อยากได้ตัวนี้ อยากได้ คุณคุกกี้รสดอกคาเมเลีย <laughs> มาอยู่ในตลับคุกกี้หนูเหอะ มา มันมีโอกาสแค่สองครั้ง <laughs> มีโอกาสแค่สองครั้ง มี10ครั้ง ได้สองครั้ง เพราะว่าเรามี2,000ไปไปสุดหล่อคนนั้นต้องเป็นของฉัน แล้วเขามีเศษอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เศษอันใหม่ เออให้หนูเถอะแพทที่แล้วหนูไม่ได้ตัวละครอะไรนะแพทที่แล้วหนูเกลือมาก อะไรวิแววสุดๆ โอ้โห ไปจริงโอ้โห เกลือแล้วเนี่ยเห็นแบบนี้ <laughs> เห็นแบบนี้ไม่ต้องเสียเวลาสุ่ม อือหือไม่แม้แต่เศษ2,500 4 800ลองลองลองเอาสำหรับ <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้ว <laughs> เขาใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเป็นเงินเราหาใหม่ได้ แต่คุกกี้ดอกคาเมเลียถ้าเราไม่สุ่มเราก็กว่าจะได้ เออ ด้วยพลังแห่งเมมโมเอ้ยนี่ไง เมมโม ถ้าหนูได้อะหนู ถ้าหนูได้แล้วหนูจะ ถ้าหนูได้ทำอะไรดี ถ้าหนูได้ใช่ไหมอืมมาคิดกันนะ ถ้าหนูได้ในราวเนี่ยหนึ่งสุ่ม ถ้าหนูได้ในราวนี้หนึ่งสุ่ม <laughs> คิดไม่ออก
One eternity later.
ถ้าหนูได้ในราวนี้หนึ่งสุ่มหนูจะเอาร่างเมดมุมาเล่นเลย <laughs> แต่หนูจะเสกร่างเมดมุขึ้นมา <laughs> ให้เมมโมโดยเฉพาะ <laughs> แล้วก็จะเอาเมมโมไปแลกด้วย <laughs> แล้วก็จะเอาเมมโมไปแลกกับ super epic let's go เฮ้ย มีสิทธิ์นะ เอาอย่าไปดูอย่าไปดู อุ้ยตาย <laughs> มือโดน เริ่มโลกอะเริ่มโลกพอแล้วพอแบบถ้าอาจจะเอาเมมโมไปแลกนี่มันแอบเสี่ยง ต้องได้แล้วปะ ได้เศษไม่นับนะ ขอดักไว้ก่อนถ้าได้เศษไม่นับแล้วต้องได้เป็นตัวนะ <laughs> ขายวิญญาณอีกแล้วเมมโมแบบเมมโมรับจบ เฮ้ย เฮ้ย นี่นี่ เอ้ย โคตรกลัว โคตรลุ้นเลยในใจนึงก็อยากได้แต่อีกในใจก็แอบกลัวเฮ้ยแล้วธีมจีนเหมือนกันนะ เกือบแล้ว มีจริงไหม เอ้ย ยังมีลุ้นอยู่นะเมโมยังมีลุ้นอยู่นะ
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจดีนะ
真的吗？真的吗？ โอ้ my god
ข้อมูลซับซ้อนก็จริง แต่ไม่เป็นปัญหาหรอก
โอ้ my god โอ้โหโคตรศักดิ์สิทธิ์ โอ้ my god เดี๋ยวเราหัวเราะกัน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมจะร้องไห้ นี่คือเรื่องจริง โอ้ my god 我的天真的真的 Oh my god ในใจก็มีความสุขแต่อีกใจก็แบบ <laughs> เป็นเม็ดโมโอเคได้ อุ้ย เก่งอ่ะ
หมูเด้ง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  หมูเด้ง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 
คุณหนูและนายท่านทุกคนนะคะ พูดพร้อมกัน1 2 3งั้น โอ้ยชื่อคุณอาเด้ โมเอะโมเอะวิม ขอให้ทานป๊อกกี้ให้อร่อยนะคะงาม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  งาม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  งาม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  งาม โอเค หวานพอไหมครับหวานพอไหมคะเดี๋ยว อ้ามป้อนอันนี้ป้อนอ้า